สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Hashtag Automotive นะครับ จะมารีวิววิธีการติดตั้งนะครับ ฟิล์มเรือนไมล์นะครับผมกันรอยนะครับสำหรับ Toyota Yaris ครับผม นี่นะฮะอุปกรณ์ในการติดตั้งนะครับ ของทางร้านจะมีแค่นี้นะฮะก็คืออ่าน้ำเปล่าผสมน้ำยาล้างจานใส่ในฟอกกี้อย่างนี้นะครับ ไว้พ่นนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ผ้าไมโครไฟเบอร์ครับ มีแค่นี้จริงๆครับ ติดตั้งยังไงง่ายมากๆ เดี๋ยวทางร้านสาธิตให้ดูครับผม ขั้นแรกนะครับ เราลอกฟิล์มออกมาจากตัวแผ่นรองนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วพ่นน้ำ นะครับ ที่เราผสมไว้ ไปที่ตัวติ๊กเกอร์ได้เลยครับ นี่นะครับพ่นไปที่ฝั่งที่เป็นฝั่งกาวนะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับให้เอานำฟิล์มนะครับ มาวางที่ตัว เรือนไมล์ของตัวรถได้เลยนะครับ ผม นี่นะครับ สะบัดน้ำพอหมาดๆพอนะฮะอย่าให้น้ำติดฟิล์มเยอะนะครับ แล้วค่อยมาวางที่ตัวรถนะครับผม และเล็งตำแหน่งให้ถูกต้องนะครับ หน้าหน้าบนล่างซ้ายขวาเล็งให้ดีนะครับผม อย่างนี้นะฮะประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ โอเค จากนั้นนะครับทางผมนะฮะจะใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ที่เตรียมไว้นะครับ เอามาพันที่นิ้วอย่างนี้นะฮะที่นิ้วอย่างนี้นะครับ สำหรับใช้ในการรีดฟิล์มนะฮะ เราเริ่มจากการ รีดบริเวณส่วนกลางก่อนนะฮะค่อยๆใช้นิ้วรีดไปนะครับ ง่ายมากๆครับตัวนี้นะฮะรีดไล่น้ำออกไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะมันจะเริ่มติดแล้วเห็นไหมฮะ มุมไหนเด้งออกมาไม่เป็นไรนะครับเราก็รีด รีดไปเรื่อยๆนะฮะ นี่นะครับ ค่อยๆรีดไปนะฮะ ติดง่ายมากๆครับไม่ต้องใช้ แทบจะไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะฮะ นี่นะครับเนี่ยนะฮะเริ่มติดแล้วใช่ไหมฮะ นะฮะอ่าถ้าตรงไหนผมรีดปุ๊บแล้วเด้งออกมาก็รีดเข้าไปใหม่นะครับเพราะว่าตัวติ๊กเกอร์เนี่ยอ่ามันมันยังไม่แห้งนะฮะแต่พอพอรีดไปเรื่อยเนี่ยเขาจะเริ่มแห้งอยู่ตัวเขาเองนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมฮะ ค่อยๆรีดไล่มาเรื่อยๆนะครับ อ่าอย่างผมสาธิตนะครับก็คืออย่างบริเวณส่วนนี้นะฮะเริ่มแห้งแล้วคือเมื่อกี้ผมรีดบริเวณช่วงบนนะครับช่วงบนนี้เริ่มติดกับตัวเรือนไมล์แล้วถูกไหมฮะแต่ทีเนี้ยอ่าบริเวณส่วนนี้เริ่มแห้งแล้วเคล็ดลับคือห้าม สติกเกอร์แห้งนะครับระหว่างเรารีดเพราะว่าเมื่อเราแห้งปุ๊บเนี่ยสมมุติบริเวณนี้แห้งนะฮะแต่ว่าตรงเนี้ย ยังพองอยู่มันจะไม่มีพื้นที่ให้ตรงเนี้ย อ่าขยื่นมาตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้ติดแห้งไปแล้วเพราะฉะนั้นที่คือเราต้องไม่ให้มันแห้งครับ อ่าลูกค้าจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเรือนไมล์มันจะกันน้ำอ่ามันจะโดนน้ำไปเป็นอะไรไหมจริงๆแล้วเนี่ยอ่าน้ำน้ำจากฟอกกี้เนี่ยมันเป็นละอองเล็กๆอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้แบบอ่าแรงเหมือนสายยางนะครับเพราะฉะนั้นเราพ่นไปบางๆได้อยู่นะครับผม นะฮะเราก็ค่อยๆพ่นไปนะครับ นี่นะฮะอย่างที่ทางร้านผมพ่นนะฮะแล้วก็ค่อยๆรีดเหมือนเดิมครับนี่นะฮะ นี่นะฮะ เคล็ดลับคือห้ามมันแห้งครับเพราะว่าถ้ามันแห้งปุ๊บ มันจะไม่มีที่ในการให้ตัวของตัวฟิล์มใสนะครับเนี่ยนะฮะ ตัวนี้อาจจะต้องใช้ ความใจเย็นนิดนึงเพราะว่า ตัวเรือนไมล์ของตัวรถเนี่ยคุณลูกค้าสังเกตว่ามันมันมีความโค้งมากๆนะฮะ เพราะนั้นเราต้องทำความเข้าใจกับเขานิดนึงว่าเขาอาจจะต้องใช้เวลาในการติดนิดนึงนะครับแต่ว่ายากไหมเนี่ยในส่วนตัวผมผมคิดว่าไม่ยากนะฮะเนี่ยนะฮะทำตามวิธีทางร้านนะเนี่ยฮะเริ่มลงแล้วเห็นไหมฮะบริเวณนี้ตอนแรกพองถูกไหมฮะตอนนี้เริ่มลงแล้ว เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ คือเคล็ดลับคือห้ามให้มันแห้งฮะ อันนี้ฮะเนี่ยฮะ นี่นะครับอ่ะผมก็นิ้วนิ้วนะครับใส่ผ้านี่ฮะค่อยๆรีดลงรีดนะฮะ ค่อยๆไล่ไปเรื่อยครับเดี๋ยวพอเขาแห้งปุ๊บเขาก็จะไม่เด้งขึ้นมานะฮะถ้ารีดปุ๊บเขาเด้งขึ้นมาก็คือเราค่อยๆค่อยๆรีดลงไปอีกนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ครับผมรีด ฝั่งบริเวณฝั่งขวานี่นะฮะ รีดคือตอนนี้เรียบติดกับเรือนไมล์หมดแล้วเห็นไหมฮะไม่มีจุดไหนเด้งเลยใช่ไหมครับแต่ทีนี้จะมีบริเวณฝั่งซ้ายนะครับที่ผมยังไม่ได้รีดนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะยังพองอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้บริเวณตรงนี้ เริ่มแห้งแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า จุดประเด็นสำคัญคือห้ามให้เขาแห้งนะฮะเพราะนั้นเราต้องเติมน้ำเข้าไปนะครับค่อยๆแง้มออกมานะฮะ ค่อยๆแง้มอ่ะอย่างผมผมจะเน้นที่วงไหนใหญ่นี่นะครับค่อยๆแง้มออกมานะฮะใช้ฟอกกี้นะครับค่อยๆกดเข้าไปนะฮะแค่นี้นะฮะประมาณนี้นะครับ พอชุ่มอ่าพอให้เขามีน้ำพอนะฮะไม่จำเป็นต้องชุ่มมากนะครับผม นี่นะฮะไม่ส่งผลต่อเรือนไมล์แน่นอนนะครับก็คือเราอ่าเราไม่ต้องกดเยอะนะฮะพอให้เขาปัดมาพอนะฮะ ทีนี้เหมือนเดิมครับ เอานิ้วใส่ผ้านะฮะแล้วก็รีดเหมือนเดิมครับ นะฮะไม่ต้องใช้ไดร์เป่าผมหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับตัวนี้แค่เราใช้ความใจเย็นนะฮะ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะผมไม่ค่อยรีดนะครับ ติ๊กเกอร์เขาจะให้ตัวก็คือต่อเมื่อมันมันเขาเขาเขาเปียกนะฮะ นี่ฮะค่อยๆรีดไปนะครับ นี่ฮะ อ่าเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะรู้เริ่มเล็กลงเห็นไหมฮะ นี่ฮะ นี่ฮะตอนนี้จะเหลือแค่บริเวณแถวๆนี้แล้วนะ เราค่อยๆไล่รีดไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆฮะ นี่นะครับ ทางร้านนะฮะได้ทำการรีดจนครบทุกมุมแล้วนะฮะจะสังเกตว่าในแต่ละมุมเนี่ยติดเรียบร้อยดีแล้วนะครับเห็นไหมฮะ ใช้แค่ผ้าผืนเดียวเท่านั้นนะฮะไม่ต้องใช้ไดร์เป่าผมหรืออะไรเลยนะครับหรือว่าบางท่านถนัดใช้ไดร์เป่าผมก็สามารถใช้ได้นะครับเป็นทริคใครทริคมันนะฮะ ทีนี้อาจจะสังเกตว่าจะมีรอยคราบน้ำนะครับที่ยังไม่ระเหยออกนะฮะอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับผม ก็รอยคราบน้ำพวกนี้นะครับจะหายไปต่อเมื่อเราใช้รถไปสัก สามสี่ วันนะฮะก็คือพยายามจอดจอดกลางแจ้งนิดนึงนะครับเขาก็จะค่อยๆค่อยๆระเหยออกไปนะฮะพวกน้ำตรงนี้นะฮะแล้วก็ตัวฟิล์มก็จะเริ่มใสขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพราะเมื่อน้ำระเหยไปนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการติดตั้ง ไม่ยากนะครับ อุปกรณ์แทบไม่ต้องใช้อะไรเลยครับ ใช้เพียงความใจเย็นนิดนึงนะครับผม